สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทรากรมการขนส่งทางบก มีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมในการควบคุมกำกับดูแล ระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัย ตั้งอยู่ที่ ยี่สิบสี่ทับสาม หมู่ สาม ตำบลบางตีนเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายสุทธิพงษ์ เตชะภูสิทธิพงษ์ ดำรงตำแหน่งขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทรา มีการให้บริการนอกเวลาราชการ งานรับชำระภาษีประจำปี เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาโดยไม่พักเที่ยง และงานใบอนุญาตขับรถ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เปิดให้บริการรับชำระภาษีประจำปีนอกสำนักงานในวันเสาร์ ณ ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซี ห้างเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาฉะเชิงเทรา และ Drive Thru for Tax การเดินทางมายังสำนักงานมีป้ายบอกทางชัดเจน ทำให้ประชาชนเข้าถึงง่าย ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางโดยรถส่วนตัว สำหรับประชาชนที่เดินทางด้วยระบบการขนส่งสาธารณะ สามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก เช่นรถโดยสารประจำทาง รถสำล้อรับจ้าง และรถจักรยานยนต์รับจ้าง มีป้ายสัญลักษณ์แจ้งทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดบริการได้ มีการออกแบบสถานที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ เช่นจุดให้บริการอยู่ชั้นหนึ่ง กรณีไม่มีลิฟต์ มีทางลาดสำหรับรถเข็น มีพื้นที่ว่างใต้เคาน์เตอร์ให้รถเข็นคนพิการสามารถเข้าถึงได้ โดยไม่มีสิ่งกีดขวางเป็นต้น มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ ระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ ที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบการจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ในจุดที่สำคัญหรืออันตรายมีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนตามหลักสากล ทั้งขณะยืนหรือรถล้อเลื่อน มีการจัดให้มีแสงสว่างอย่างเพียงพอที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ เช่นน้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอเป็นต้น มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่นคัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสาร กรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรับบริการ และลดระยะเวลาการรอคอย มีจุดประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อผู้ใช้บริการ มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่และเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม พื้นที่สีเขียวสาธารณะ ภายนอกอาคารที่ร่มรื่น เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนเข้าสู่จุดให้บริการ มีการสำรวจเพื่อทราบความต้องการของผู้รับบริการกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจและนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ มีการดำเนินการเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการสร้างสิ่งจูงใจแก่บุคลากรปฏิบัติงาน เกิดผลลัพธ์ความพึงพอใจของผู้รับบริการไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ มีกลไกการรับฟังและตอบสนองข้อร้องเรียนของผู้รับบริการ รวมทั้งระบบการติดตามและแก้ไขปัญหาที่ชัดเจน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวกที่ชัดเจน มีการนำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุงงานจนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง มีการทบทวนแผนบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน มีการกำหนดนโยบายการรักษาความมั่นคงปลอดภัย เพื่อป้องกันข้อมูลของผู้ใช้บริการจากการถูกทำลาย หรือบุกรุกจากผู้ไม่หวังดี หรือผู้ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล โดยใช้มาตรฐานการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลชั้นสูง ด้วยเทคโนโลยี Secure Socket Layer เอส เอส แอล การขับเคลื่อนการให้บริการด้วยนวัตกรรม เพิ่มช่องทางการอบรมเพื่อต่ออายุใบอนุญาตผ่านระบบ e-learning แอปพลิเคชัน ดี แอล ที eForm iFile แอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue แอปพลิเคชัน Smart Bus Terminal แอปพลิเคชัน ดี แอล ที คิว อาร์ License แอปพลิเคชัน ดี แอล ที จี พี เอส ความโดดเด่นกว่าศูนย์ราชการอื่น ด้านสถานที่และการให้บริการ มีการปรับปรุงสถานที่ให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชน จัดสถานที่เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้มาใช้บริการ นวัตกรรมกระบวนงานตรวจสอบการสั่งซื้อแผ่นป้ายทะเบียนรถ แทนชำรุดหรือสูญหาย ศูนย์บริหารจัดการเดินรถระบบ จี พี เอส จังหวัดฉะเชิงเทรา ดำเนินการเฝ้าติดตามการเดินรถของรถโดยสารสาธารณะ และรถบรรทุกที่เดินรถภายในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา ให้ปฏิบัติตามกฎหมายที่กำหนด ศูนย์ควบคุมระบบตรวจสภาพรถ Vehicle Inspection Control Center ดำเนินการตรวจสอบการดำเนินการของสถานตรวจสภาพรถเอกชนหรือตลอทุกแห่งภายในจังหวัดฉะเชิงเทราทั้งหมด สี่สิบเจ็ด แห่ง และตรวจสอบการทำงานของระบบกล้องวงจรปิดของตรอ เพื่อให้มีการออนไลน์ตลอดเวลาการทำงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดฉะเชิงเทรามุ่งมั่นพัฒนาการขนส่งทางถนน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและการให้บริการให้มีความทันสมัย ทันต่อสถานการณ์ อำนวยความสะดวก ตอบสนองความต้องการของประชาชนที่มาขอรับบริการ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีสืบไป